คุณผู้ชมคะหากว่าเรากำลังตัวร้อนและรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัว นี่อาจเป็นสัญญาณที่ร่างกายกำลังบอกว่าเรากำลังจะป่วยนะคะ ซึ่งก็เป็นภาวะภายนอกที่เราสามารถรับรู้ได้ แต่ถ้าพูดถึงอวัยวะภายในอย่างเช่นไต คงเป็นเรื่องยากที่เราจะรู้ว่าไตของเรากำลังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า วันนี้พบหมอรามาเรามีวิธีสังเกตง่ายๆค่ะว่าไตของคุณกำลังอยู่ในสภาวะอ่อนแอหรือไม่ ไตเป็นอวัยวะภายในมีลักษณะคล้ายเม็ดถั่วแดง อยู่บริเวณบั้นเอวทั้งสองข้าง มีความยาวเส้นผ่าศูนย์กลางตามความยาวประมาณ สิบถึงสิบสอง เซนติเมตร หนักข้างละ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ทำหน้าที่กรองของเสียจากเลือดแดง ในแต่ละวันไตจะกรองเลือดประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลิตรต่อวัน และดูดกลับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตรต่อวัน ที่เหลืออีก สอง ลิตรจะกลายเป็นน้ำปัสสาวะขับออกจากร่างกาย ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไต กล่าวว่า ปัจจุบันโรคไตถือเป็นภัยเงียบ เนื่องจากหากไตถูกทำลายแล้ว หกสิบเปอร์เซ็นต์ ร่างกายยังสามารถดำรงอยู่ได้ โดยจะไม่แสดงอาการใดๆ แต่เมื่อไหร่ที่ไตถูกทำลายเกินกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ จะเริ่มแสดงอาการ โดยทั้งนี้ส่วนที่ถูกทำลายไปแล้ว มักจะไม่สามารถรักษาให้กลับคืนสู่สภาพเดิมได้
โรคไตนี่เป็นภัยเงียบอย่างหนึ่ง คือบางคนไตเสียไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยังไม่มีอาการ เพราะว่าเรามีสำรองเยอะ เรามีไตสองข้าง ถ้าเราตัดไตไปหนึ่งข้างให้บริจาคให้ญาติพี่น้องเราไป เรายังปกติดีสบายดี นั่นหมายความว่าเราเสียไตไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการคือไตเสียไปประมาณมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงจะเริ่มมีอาการ ยกตัวอย่างเช่นคนไข้เป็นเบาหวาน คนไข้ที่เป็นความดันโลหิตสูง คนไข้ที่น้ำหนักเยอะ คนไข้ที่ซื้อยาแก้ปวดกินเอง ซื้อยากินเองเป็นประจำ ยาสมุนไพร ยาต่างๆ ยาชุดต่างๆ คนไข้กลุ่มนี้ควรจะตรวจสุขภาพปีละหนึ่งครั้ง
ทั้งนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริ ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตยังบอกอีกว่า ถึงแม้อาการของผู้ป่วยโรคไตส่วนใหญ่จะแสดงอาการหลังจากไตถูกทำลายไปแล้วกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ก็จะมีสัญญาณบางอย่างที่บ่งบอกว่าไตของเรากำลังอ่อนแอ สัญญาณที่ว่านั้นคืออาการปวดศีรษะ โดยเฉพาะอาการปวดศีรษะในคนอายุน้อย และมีอาการปวดแบบตุบๆตามจังหวะหัวใจ
อาการปวดศีรษะแบบใดที่ทำให้สงสัย ว่าไตอ่อนแอหรือว่าไตเริ่มผิดปกติ อาการปวดศีรษะในคนอายุน้อยๆนะครับ ถ้าปวดลักษณะปวดตุ๊บๆที่ขมับหรือปวดท้ายทอย แล้วเป็นบ่อยๆแล้วเป็นมากกินยาแก้ปวดธรรมดาไม่หายอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่เตือนแล้วว่า จะต้องไปเช็คแล้วว่าความดันโลหิตสูงไหม นะครับเพราะว่า ผู้ป่วยอายุน้อยๆเนี่ยมักจะไม่ความดันสูง เพราะว่าคนอายุความดันสูงมักจะเป็นอายุสามสิบห้าขึ้นไปนะครับ สามสิบ สามสิบห้า ในผู้ป่วยโรคไตบางคนเป็นเป็นระยะเริ่มต้นยี่สิบกว่าก็เริ่มเป็นแล้วจะมาหาแพทย์ด้วยอาการปวดศีรษะความดันโลหิตสูงได้บ่อยนะครับ หรือว่ากระทั่งถ้าปวดศีรษะแล้วมีอาการโลหิตจางซีดเซียวหน้าตาซีดเซียว เหมือนคนไข้ขาดเลือดอย่างนั้นก็จะน่าสงสัยมากขึ้นนะครับ
นอกจากอาการปวดศีรษะแล้วยังมีอาการอื่นๆที่บ่งชี้ว่าอาจเป็นโรคไตดังนี้ หนึ่ง ความดันสูงปวดศีรษะ สอง ปัสสาวะผิดปกติมีฟองมาก สาม ปวดบั้นเอวข้างใดข้างหนึ่ง สี่ มีจ้ำเลือดตามร่างกาย ห้า ผมร่วงผิดปกติ และในผู้ชายอาจมีอาการอวัยวะเพศไม่แข็งตัว และ หก บวมตามตัวและใบหน้า ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรศักดิ์กันตชูเวชศิริผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตยังฝากถึงวิธีการดูแลรักษาไตให้ห่างไกลจากโรคไตดังนี้
การป้องกันไม่ให้เกิดโรคไต โดยเฉพาะในคนที่ยังไม่เป็นหรือคนปกตินะครับ วิธีการง่ายๆก็คือว่าเราต้องทราบว่าปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคไตที่สำคัญก็คือ พฤติกรรม ที่ บริโภคเกิน กินเค็มมากเกินไปหรือหวานมากเกินไปนะครับแล้วก็ไม่ออกกำลังกาย นะครับไม่ทานผักผลไม้ นะครับ พฤติกรรมเหล่านี้นะก็จะทำให้เกิด ภาวะอ้วน ภาวะน้ำตาลในเลือดสูงภาวะความดันโลหิตสูง นะครับ แล้วก็นำไปสู่โรคไต
การดูแลสุขภาพและหมั่นสังเกตร่างกายรวมถึงอาการผิดปกติเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ เพราะว่าอวัยวะภายในอาจจะกำลังส่งสัญญาณเตือนเราอยู่ก็ได้ เมื่อเรารู้ทันและรักษาอย่างทันท่วงที เราก็จะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บได้